หน่วยการเรียนรู้ รู้จักสิ่งแวดล้อม ระดับชั้นปฐมวัยปีที่ 1 โรงเรียนปีชานุศาสตร์ ลักษณะของสิ่งแวดล้อมใกล้ตัว สิ่งแวดล้อมตามธรรมชาติเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เช่น ภูเขา ป่าไม้ ทะเล สัตว์ป่า ส่วนสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นได้แก่ สิ่งปลูกสร้างต่างๆ เช่น อาคาร บ้านเรือน ของเล่น ของใช้ เพื่อสร้างความสะดวกสบายให้กับมนุษย์ค่ะ อากาศและแรงของลมตามธรรมชาติ อากาศคือสิ่งที่เด็กๆใช้ในการหายใจ อากาศมีอยู่รอบๆตัวเด็กๆ เมื่อเราใช้มือโบกไปโบกมา จะรู้สึกเย็นสบาย และลมคือการเคลื่อนที่ของอากาศ สามารถทำให้สิ่งที่มีน้ำหนักเบา ลอยอยู่บนอากาศได้ และวันนี้คุณครูมีตัวอย่าง สิ่งที่ใช้อากาศและใช้ลมในการพยุงตัวเองให้อยู่บนท้องฟ้าค่ะ เช่น นก บอลลูน และเครื่องบิน สิ่งต่างๆเหล่านี้อาศัยลมและอากาศในการเคลื่อนที่อยู่บนท้องฟ้า อีกหนึ่งอย่างที่อาศัยแรงลมในการเคลื่อนที่อยู่บนท้องฟ้าก็คือว่าวนั่นเองค่ะ เพราะถ้าเกิดว่าวไม่มีลมก็ไม่สามารถลอยขึ้นไปอยู่บนท้องฟ้าได้ค่ะ ลักษณะของสิ่งปลูกสร้าง สิ่งแวดล้อมอีกหนึ่งอย่างที่อยู่ใกล้ตัวเราก็คือ สิ่งปลูกสร้าง เป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นเพื่ออำนวยความสะดวกสบายในการใช้ชีวิตประจำวัน และความปลอดภัยในการดำรงชีวิต เช่น การสร้างบ้านหรือการสร้างคอนโดหรือทาวน์เฮาส์เพื่อเป็นที่พักที่อยู่อาศัยค่ะ การดูแลธรรมชาติและสิ่งปลูกสร้าง การดูแลธรรมชาติและสิ่งปลูกสร้างเป็นการยืดอายุการใช้งานให้มีความยาวนานมากยิ่งขึ้น เพราะธรรมชาติบางอย่างไม่สามารถสร้างขึ้นมาทดแทนได้ ต้องใช้เวลาที่ยาวนานในการสร้างขึ้นมาทดแทน ที่อยู่อาศัยของเราก็ควรรักษาความสะอาด เมื่อเด็กๆเจอเศษขยะในที่อยู่อาศัย หรือสถานที่ต่างๆ เราควรนำขยะกลุ่มนี้ไปทิ้งลงในถังขยะให้ถูกที่ เช่นเดียวกันกับเวลาที่เด็กๆไปเที่ยวยังธรรมชาติ เช่น น้ำตกหรือภูเขา เศษขยะเศษอาหารที่เราถือติดมือไป ควรนำลงมาทิ้งในถังขยะตามจุดที่เจ้าหน้าที่เขาจัดเตรียมไว้ให้ เพื่อเป็นการรักษาธรรมชาติ และให้ธรรมชาติอยู่กับเราสืบต่อไปค่ะ การบ้านในหน่วยนี้ ให้เด็กๆเปิดหนังสือไปที่หน้า 41 ถึงหน้า 44 หนังสือธรรมชาติรอบตัวเด็ก หน้าที่ 41 ให้เด็กๆขีดเส้นเฉียงทับรูปภาพสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และคนสร้างขึ้นที่เด็กๆชอบ หน้าที่ 42 ให้เด็กๆระบายสีอากาศบริสุทธิ์ที่มีตัว A B C D E และ G หน้าที่ 43 ให้เด็กๆเขียนตัวเลข 1-2 ในว่าวที่ลอยขึ้นสูงและต่ำ เลข 1 ให้เขียนในช่องของว่าวที่ลอยขึ้นสูง และเลข 2 ให้เขียนในช่องของว่าวที่ลอยต่ำ หน้าที่ 44 ให้เด็กๆระบายสีตามสัญลักษณ์ที่กำหนดให้ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์ต่อไปค่ะ